วัสดีครับ พบกับปอดีพนรัตน์1999 อีกแล้วนะครับ วันนี้ปอก็อยู่ที่สาขารามคำแหง นะบนถนนรามคำแหง 164 นะลูกค้า วันนี้ปอมีรถเข้าใหม่ 1 ลำนะเป็นเก๋งซีดานนะครับ ปีใหม่ด้วยนะสภาพสดด้วยและที่สำคัญลูกค้าเห็นแล้วต้องชอบแน่ นะครับ กับตัวนี้เลยนะครับเป็น Honda City นะครับ VTEC Turbo 1.0 Auto นะครับ ปี 2020 นะครับ บอกได้เลยว่าล้ำๆสดๆเลยนะสำหรับลำนี้ ขับเติมน้ำมันอย่างเดียว นะขับเติมน้ำมันอย่างเดียวนะไปดูนะครับ ว่ารูปทรงเป็นไงนะว่าดุแค่ไหนที่ป๋อจัดทรงมาให้นะที่ป๋อแต่งมาให้เลยนะครับ มาพร้อมไฟหน้าเนี่ยโปรเจคเตอร์เลยนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์กระจังหน้าดูเหลี่ยมดูสันดูทรงเนี่ยได้คมกริบเลยนะครับ และตัวรถเนี่ยเป็นสีดำเงาเลย นะครับ ตัวรถเนี่ยเป็นสีดำเงาเลยและที่สำคัญเนี่ยโครเมียมเนี่ยครอบเลยนะครอบไฟหน้าเลย นะครับ และที่สำคัญเนี่ย เหลี่ยมสันช่องไฟเนี่ยตรงเป๊ะเลยนะครับ มาพร้อมแม็กแต่งขอบ 15 นะครับ มาพร้อมแม็กแต่งขอบ 15 จัดให้เลย 1 ชุดพร้อมยางใหม่เลย นะครับ และที่สำคัญนะ ตัวนี้ได้เป็นกุญแจรีโมทแล้วนะครับ ตัวนี้ได้เป็นกุญแจรีโมทแล้ว แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย ดูให้ดูรูปลักษณ์ของเขานะ รูปลักษณ์ของเขานะ ได้สวยเลย และที่สำคัญได้ความเป็นตัวเทอร์โบนะวัยรุ่นก็ชอบนะ คนใหม่ๆก็ชอบนะสำหรับตัวนี้นะครับ ใครที่เห็นในคลิปนี้นะรีบมาเอานะบอกได้เลยว่าถ้าเห็นราคานะยิ่งต้องรีบเลยนะ เดี๋ยวพามาดูรอบๆคันกันก่อน นะครับ แล้วก็ตัวครีบฉลามนะใส่ให้แล้วนะ แต่งให้เลยนะครับ แต่งให้หมดเลยนะครับ มาดูที่ด้านหลังกันต่อ นะ ไฟทับทิมซ้ายขวาเนี่ยให้ดูเลยนะ ไม่มีรอยแตกเลยนะครับ แล้วก็ไฟท้ายเนี่ย ดูท้ายเนี่ยเหมือน Transformer เลยนะ หน้าของเขาเนี่ยเหมือน Transformer เลยนะสำหรับไฟท้ายนะ ถ้าวิ่งกลางคืนนะ แล้วก็โลโก้เนี่ยอยู่ครบเลย ไม่ว่าจะเป็น iVTEC Turbo นะ Honda นะครับ City นะ อยู่ครบเลย คันนี้นะผมรับประกันชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะ ไม่มีแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยได้ทำการเปลี่ยน ตรวจรถนะคัสซีช่วงล่างตัวถังนะ ไว้หมดแล้วนะครับ อุปกรณ์ของรถทั้งหมดนะ ก็คือของเราเนี่ยผ่านการตรวจรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะสำหรับตัวนี้ นะครับ ที่สำคัญเนี่ยออกรถกับป๋อเนี่ย ฟรีจัดให้ฟรีโอนให้ฟรีค่าดำเนินการให้ฟรีดูแลหลังการขายให้ ดูแลให้กับคุณลูกค้าไปเลยนะ จนกว่าลูกค้าจะเอาคันเนี่ย ไปขายต่อให้กับคนอื่นเลยนะ ผมฟรีค่าแรงให้นะครับ แล้วก็มาดูที่ฝั่งทางนี้เหมือนกันนะเหลี่ยมสันทรงเนี่ยได้สวยได้ตรงกิ๊บเลย แล้วก็ฟิล์มเนี่ยติดให้เรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูที่ภายในแผงประตูเนี่ยไม่มีริ้วรอยเลยนะ สภาพสดกิ้งเลยนะครับ แล้วก็หนังเนี่ย นะครับไม่มีฉีกขาดเลยนะ ภายในกว้างนะครับ ได้เป็นเบาะหนัง นะ ตัวนี้ได้เป็นเบาะหนังเลย สภาพเบาะนี่ตึงเป๊ะเลยนะ ไม่มีแบบทรุดไม่มีย่นเลยนะครับ มาดูที่ตรงนี้กันต่อ นะ แล้วก็ฝั่งทางนี้นะครับ แผงประตูฝั่งนี้ก็ไม่มีริ้วรอยเลยนะครับ เบาะหนังฝั่งนี้ปีกซ้ายขวานะ นะครับให้ดูเลยไม่มีล้มนะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยตรงหัวน็อตเนี่ยตรงเบาะเนี่ยยังมีรอยแต้มสีจากโรงงานแล้วก็ช่องไฟเนี่ย นะครับช่องไฟเนี่ยดู รอยแต้มสีจากโรงงานยังอยู่นะครับแอร์แบ็กคู่หน้าแล้วก็คอนโซลเนี่ยไม่มีริ้วรอยและที่สำคัญเนี่ยวิทยุเนี่ยมาพร้อมเชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วยนะครับเป็นวิทยุเดิมนะแอร์ออโต้เกียร์ออโต้มีโหมดแอร์ออโต้นะครับโหมดประหยัดให้เรียบร้อยแล้วนะสำหรับคันนี้ นะครับเอาเป็นว่าเอาไปส่งเดือนละ 6,276 บาทนะ 6,276 บาท 7 ปี 84 งวดส่งยาวๆออกรถไม่ต้องใช้เงินดาวน์นะมาดูที่ด้านหลังกันต่อ นะเดี๋ยวผมเปิดให้ อ่ะ มาดูที่ด้านหลังเลยนะ พรมเพิ่มกำมะหยี่เนี่ยหมุดหมดเนี่ยอยู่ครบเลยนะครับดูเม็ดองเม็ดอาร์คนี่อยู่ครบเลยนะฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยยางอะไหล่นะอุปกรณ์นะแม่ลงแม่แรงคืออยู่ครบเลยนะสำหรับลำนี้อ่ะมาดูที่ฝั่งทางนี้กันต่อ นะ แล้วก็ภายในฝั่งทางเนี้ยแผงประตูฝั่งเนี้ยก็ไม่มีริ้วรอยเลยนะครับคือแกดูแลรักษารถได้ดีมากนะสำหรับ City ตัว 1.2 เทอร์ตัว 1.0 เทอร์โบนะตัวนี้ นะครับอ่ะมาดูที่ด้านหน้า ข้างหน้าเนี่ยให้ดูเลยมาพร้อมปรับเลนไฟฟ้านะปรับเลนไฟฟ้า central lock ในตัวนะครับกระจกออโต้นะและที่สำคัญเนี่ยเป็นตัว Engine Start Stop ในตัวแล้วก็พวงมาลัย multi คันนี้ไมล์วิ่งที่ 91,000 กิโล นะไมล์วิ่งที่ 91,000 กิโลนะสำหรับตัวนี้แล้วก็ตัวนี้จะเป็นโหมด นะปรับนะครับก็คือโหมดสปอร์ตในตัวเลยนะครับเอาไปส่งเดือนละ 6,276 บาท นะครับ7ปี 84 งวดนะออกรถไม่ต้องใช้เงินดาวน์นะออกรถ0 บาทเตรียมแค่บัตรประชาชนมาอย่างเดียว นะครับอ่ะมาดูที่ฝั่งทางนี้กันต่อนะมาดูที่ห้องเครื่องเลย แล้วก็แผงกันความร้อนเนี่ยคืออยู่ครบเลยนะดูฝากระโปรงดิลูกศรยังอยู่เม็ดองเม็ดอาร์คยังอยู่เลยคมกริบเลยแล้วก็เครื่องเนี่ยได้เป็นเครื่อง VTEC Turbo นะครับได้เป็นเครื่อง VTEC Turbo นะห้องเครื่องแห้งๆเลยห้องเครื่องใหม่ๆเลยนะครับรอยแต้มสีจากโรงงานยังอยู่เลยนะแล้วก็ตัว R L R นี่คืออยู่ครบเลยนะคันนี้ผมบอกได้เลยว่าจบได้เลยในราคาอยู่ที่ 347,000 บาทลูกค้า 347,000 บาทนะสำหรับลำนี้โอ้โหราคาเนี่ยเล้ามากเลยนะ 300,000 กว่าบาทส่งเดือน 6,200 76 บาท 7 ปี 84 งวดสนใจนี่โทรเข้ามาได้เลยที่เบอร์ 081-314-2568 ป้าอมรรัตน์ 081-519-8985 ลุงสุพรรณนะครับ LINE ID add เข้ามาได้เลย DPR 1999 ผมจะอยู่บนถนนรามคำแหงปากซอยรามคำแหง 164 เข้ามาขับ เข้ามาลองขับ เข้ามาดูรถได้เลยนะ อยู่ต่างจังหวัดก็ออกได้นะครับ เพียงโทรเข้ามาหาเราหรือ inbox เข้ามาหาเรา เอาคันนี้ไปใช้กับ Honda City VTEC 1.0 Turbo ปี 2020 ออโต้นะครับ เก๋งซีดานรีบมาเอาในราคา 347,000 บาท วันนี้ขอตัวลาไปก่อนไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ